รองรกอย่าให้มันตกดิน ครับ ถ้าดึงก็มันจะขาด มันออกเองธรรมชาติ ครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ กองกับถังแล้ว ถ้าไม่เอาถังรองก็กองกับดิน ลูกก็กินนมไป ลูกตัวนี้แข็งแรง ลูกตัวนี้แข็งแรง โอ้ย ลูกตัวนี้แข็งแรง ลูกตัวนี้แข็งแรง ตัวนั้นลูกของอีกแม่หนึ่ง มันก็เลี้ยงเหมือนลูกตัวเอง คิดว่าลูกตัวเอง คิดว่าลูกตัวเอง มันคิดว่าลูกตัวเองค่ะ นี่ลูกของมันตัวนี้ ตัวหนักกว่าตัวที่คลอดก่อนอีก ตัวคลอดก่อนนั้นแม่มันไม่มีนม แม่มันมีนมน้อยมาก โอ้ย ก็อานิสงส์เนาะ ตัวนี้มันออกลูกพอดีก็ ตัวนี้นมสมบูรณ์หน่อย แต่ไม่รู้ 100% หรือเปล่าเนาะ ดูท่าทางนมมันก็ยังไม่โตเต็มที่ ท้องก็เหมือนจะยังไม่โตเต็มที่ เพราะเคยเห็นแต่ตัวอื่นๆ ที่ลูกท้องมันโตแบบ เหมือนท้องจะระเบิดน่ะ เหมือนท้องจะระเบิด เหมือนนมจะระเบิดน่ะ ของผึ้งแม่ตัวอื่นๆ น่ะ ที่เคยเห็นน่ะ นี่อะไร นมก็นิดเดียว ท้องก็นิดเดียวเองก็ออกลูกแล้วอะ ทำอะไรนี่ไม่ต้องถ่วง ต้องมีน้ำหนักดึงออกนิดนึง อาหาร เอ้ย สะสมอาหาร กว่าจะเอานมจากสะสมอาหารไว้เพื่อส่งไปตามสะดือให้ลูก มันต้องมีพูกี่พู โอ้ยเนาะ ชีวิตทำไมมันช่างสับสนมากขนาดนี้ฮะ ดูสิ รกสับสนขนาดไหน มันมีกี่พู นับพูสิ นั่น ใครจะนับพูได้ แต่ละพูก็คือกลายเป็นก้อนเลือด ที่จากก้อนเลือดต้องแปรรูปเป็นน้ำนม น้ำนม ซึ่งมีทุกอย่างเป็นน้ำนม ส่งไปตามสายสะดือ เพื่อไปส่งสะดือให้ ไปทางสายสะดือให้ลูกได้เติบโตเนาะ โอ้ย ท่านผู้ชมค่ะ ชีวิตค่ะ ชีวิต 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 ทำไมเป็นต้องสู้บากบั่นการมีชีวิตธรรมชาติ ทำไมขยันสรรสร้างแท้ฮะ ทำไมขยันสรรสร้างชีวิตแต่ละชีวิตให้มันเกิดออกมา แล้วก็ต้องต่อสู้อย่างยากลำบากอีกเหมือนกันเนาะ ตัวนั้นก็คือไม่แข็งแรง เมื่อวานมดแดงกัด กัดตา แล้วก็กลายเป็นขี้ตา ไม่เป็นไร ให้ขี้ตามันหล่อเลี้ยงตา ปกป้องตา มาดูสิ บางเชียวนั่น เนี่ย ตัวเกิดมาใหม่ก็แข็งแรง นี่ ตัวใหม่นี่ ตัวใหม่ก็แข็งแรง ตัวเก่าก็ดูสิ แม่เลีย เลีย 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 คิดว่าลูกตัวเองเนาะ โอ้ย สัตว์น้ำใจอันประเสริฐ ตัวนี้น้ำใจอันประเสริฐเหลือเกิน แล้วก็ดูสิ ยอมให้เรา ไม่ยอมหนีเรา ยอมให้เรารอง ยอมให้เรารอง รักลูกมาก รักเด็ก แพะตัวนี้รักลูก รักเด็ก รักลูกตัวเอง และรักลูกเขาด้วยนั่น เลีย โอ้ย เลียลูกเขา มันออกมาแล้ว ออกตั้งแต่วันที่ 26 วันนี้วันที่อะไร วันที่ 31 หรือเปล่าวันนี้ ก็ดูสินั่น รักแรงแท้ ดูสิ เลีย เลียลูกนั้นมากกว่าเลียลูกตัวเองนะ คือตอนที่มันเบ่งลูก ตอนที่มันเบ่งคลอดน่ะ คิดว่าตัวเองออกลูกมั้ง ตัวนั้นก็วิ่งมากินนมก็ให้กิน แล้วก็เลียปิลูกนู่นนั่น คิดว่าลูกตัวเองแหละ คิดว่าตัวเองคลอดแล้วมั้ง คิดว่านะ เขาคิดยังไงเนาะ สัญชาตญาณสัตว์ ถ้าแม่อีกตัวหนึ่งมันจะเลี้ยงลูกนี้ด้วยช่วยกันไหม ตอนนี้แม่ตัวนั้นก็ไปหากินอาหารกับพวก ไปหากินยากับพวก ยังไม่กลับมาเลย ธรรมดาแม่อื่นๆนะมันรีบไปแล้วก็ต้องรีบกลับมาให้ลูกกินนมก่อนเพื่อน แต่นี่ไม่ โอ้ยดู เหยียบเหยียบเหยียบ นั่นก็จะเลีย อันนี้ก็ตะเกียกตะกายนะ <laughs> ตัวเกิดใหม่เป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้จะแรงเยอะและดูดนมก็เยอะคอยดูเพราะเวลามันออกแฝดเนี่ย ตัวผู้มันจะตัวใหญ่กว่าตัวเมียเพราะมันแย่งนมได้ดีกว่า และมันมีแรงดูดเยอะมาก สังเกตเลยนะเวลามันดูดไอ้ตัวผู้เนี่ยเพิ่งมาเกิดมาเนี่ยแต่เวลามันดูดทีเนี่ยน้ำนมจะติดแคมปาก แต่ตัวนั้นอะแห้งปากแห้งมันก็ดูดไม่ค่อยออกมันไม่มีแรงดูดหรือเปล่า ออกเยอะแล้วครับ ออกเยอะแล้วครับออกเยอะแล้ว ออกเยอะแล้วก้อนโตๆแล้วโอ้ยก้อนโตแล้ว ขยันเลี้ยงลูกอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย แม่มันกินอาหารเก่ง แม่มันกินอาหารเก่งด้วยครับถ้ากินอาหารเก่งด้วยก็คือ น้ำนมก็จะเยอะสมบูรณ์ลูกก็จะสมบูรณ์ตามด้วย ถ้าหากว่าแม่มันกินอาหารเลือกมาก นะครับความสมบูรณ์ของแม่ก็น้อยน้ำนมก็น้อยลูกก็ไม่แข็งแรง นะครับก็ค่อยหย่อนลงมานะครับ ค่อยหย่อนลงมา ให้กินทั้งนมทั้งลูก ตัวเองและลูกตัวอื่นโอ้ยแพะนี้น้ำใจดีมาก น้ำใจแพะตัวนี้ประเสริฐมาก แพะตัวนี้น้ำใจประเสริฐมากเลยนะคะเลี้ยงนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะโอ้ย ขับมาให้หมดเลย ขับมาให้หมดเลย เราต้องทำอะไรฮะ ต้องต้มน้ำอะไรนะน้ำชักมดลูก ให้มันขับน้ำขับปลาไหม จะแข็งแรงไวๆมดลูกจะได้แข็งแรงไวๆโอ้ย นี่คือ การ ที่มันก็ขับ รกออกมานะครับเรียบร้อย เอาที่เหลือก็ขับเองตามธรรมชาตินะคะ โอ้ยจริงอยากจะช่วยเนาะ ทำยังไง ต้องเอาอะไรมา ต้องมี ขมิ้นกับ อะไรนะ ไพล ตำขมิ้นตำไพลเนี่ยนะครับมายัดช่องคลอด แล้วให้มันขับออกมาด้วยเลือด แล้วก็ ด้วยน้ำปัสสาวะ แต่เราไม่ใช่คนขยันขนาดนั้นนะสิ ก็ปล่อยมันเป็นธรรมชาติไป ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปค่ะ <coughs> กินนม ดูดนมก็ไม่เก่ง ไม่มีแรงดูดนมนะ โอ้ยเลือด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 โอเคแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะ